สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Macro Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี้ผมพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยอยู่กับวรเทพวงศ์วิริยสิทธิ์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเมื่อเงินเฟ้อมาแค่ชั่วคราวหรือถาวร น่ากังวลแค่ไหน และต้องเตรียมตัวอย่างไร
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ เค เค พี Research
สวัสดีครับวรเทพ
สวัสดีครับพี่นะครับ
ครับ ช่วงนี้เราก็ได้ยินประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อกันค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่นะเพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาล่าสุดนะครับก็ขึ้นไปกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งมันสูงกว่ากรอบเป้าหมายเงินเฟ้อที่เฟดหรือธนาคารกลางเนี่ยพยายามตั้งใจไว้ว่าอยากให้เงินเฟ้ออยู่สักราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเกินสองอะนะครับก็คือเรียกได้ว่าอยู่ในโลกของเงินเฟ้อที่ต่ำมาตลอด สิบ ปีแล้วก็เงินเฟ้อเพิ่งจะเริ่มกลับมาจริงๆในรอบนี้แหละครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เงินเฟ้อใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อหลายคนก็มี expectation ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสูงในอยู่ในระดับที่สูงอยู่สักสักระยะหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าถ้าไปดูตัวเลขที่พอจะบอกในแง่ของการคาดการณ์อนาคตหรือ expectation ได้เนี่ยก็ ห้า ปีก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า ในขณะที่สิบ
อืมครับ
ปีนะครับก็ยังสูงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์กว่านะครับเอ่อทุกอย่างดูจะเร่งตัวขึ้นในช่วงนี้ไปหมดเลยนะครับ
ครับ เพราะงั้นดูเหมือนว่าโลกเปลี่ยนจากโหมดที่กังวลว่าเงินเฟ้อจะต่ำเกินไป เอ่อมาอยู่ในภาวะที่เริ่มกังวลว่าเอ๊ะเงินเฟ้อจะสูงกลับขึ้นมาหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ที่จริงๆเราไม่ได้คุ้นเคยกันมาเอ่อนับตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปที่พูดถึงเงินช่วงเงินเฟ้อสูงๆก็คงเป็นช่วงออยช็อคนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ช่วงช่วงนั้นเลยที่เราก็ยังนึกกันไม่ค่อยออกว่าถ้าเงินเฟ้อมาจริงๆเนี่ยแล้วสูงถึงขนาดนั้นเนี่ยสถานการณ์จะเป็นยังไงก็เลยเกิดคำถามว่าณจุดนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยกลายเป็นเงินเฟ้อที่เขาเรียก run away หรือว่าหยุดไม่อยู่เนี่ยแบบตอนนั้นหรือเปล่าครับก็จะมาคุยกับพี่นากันเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ จริงๆผมว่าเอ่อหลายคนเนี่ยเรียกภาวะสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเอ่อพอเห็นเงินเฟ้อเริ่มสูงขึ้นเนี่ยย้อนกลับไปมองอ่าวิกฤตเอ่อน้ำมันอย่างที่วรเทพว่านะครับในช่วง เจ็ดสิบ แปดสิบ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเงินเฟ้อในสหรัฐเองเนี่ยสูงขึ้นไป สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สูงขึ้นไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อในปีในช่วง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีเรื่องของวิกฤตราคาน้ำมันใช่ไหมฮะว่า โอเปก ตัดกำลังการผลิตราคาน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็หลายคนเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกสถานการณ์ที่เงินเฟ้อสูงแต่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยว่า stagflation ใช่ไหมฮะก็คือมาจากคำว่า stagnant อ่าอ่ากับคำว่า inflation นำมารวมกัน เพราะปกติเนี่ยเราจะคุ้นชินกับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมักจะมากับในช่วงที่เศรษฐกิจดีใช่ไหมครับแต่ว่าเราในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเงินเฟ้อก็จะต่ำดังนั้นในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจเริ่มจะชะลอตัวลงนะแต่เงินเฟ้อสูงแต่เป็นสถานการณ์ที่ คนจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ <laughs> นะฮะเพราะว่าในช่วงที่เศรษฐกิจดีเงินเฟ้อสูงคนก็ยัง มีกำลังจับจ่ายใช้สอยมีงานทำอยู่แต่พอเศรษฐกิจเริ่มเริ่มชะลอลงแต่เงินเฟ้อสูงเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาวะที่ที่ที่เหนื่อยขึ้นมานิดนึงนะครับแต่หลายคนบอกว่าโอ๊ยแต่รอบนี้มันไม่เหมือนหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์หรอกอย่าไปกังวลขนาดนั้นใช่ไหมฮะว่าเงินเฟ้อคงไม่ได้ขึ้นไปเป็น
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะหลายคนเลยบอกว่าเรียกครั้งนี้ว่า slowflation ดีไหมอย่าเรียกว่า stagflation เลยเพราะเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้แย่เหมือนกัน
อืมครับ
ถ้าเกิดจะพูดถึงเงินเฟ้อรอบนี้นะครับผมคิดว่าเอ่อเอ่อน่าจะมาจากสามประเด็นใหญ่ๆใช่ไหมครับประเด็นแรกเนี่ยก็คือบอกว่ามันเป็นเอ่อภาวะของการเปิดเมืองจริงๆใช่ไหมครับเพราะอย่างเศรษฐกิจใหญ่ๆที่เราพูดถึงกันสหรัฐยุโรปเนี่ยนะครับเขาปิดกันมา เป็นเวลาเกือบปีใช่ไหมครับเขาโดนล็อกดาวน์โดนอะไรคนไม่ได้ออกมาจากบ้านคนไม่ได้ขับรถนะฮะไม่ได้ขึ้นเครื่องบินนะฮะพอเอ่อกลับมาเปิดเมืองกลับมาใช้ชีวิตเริ่มตามปกติเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีใช้คำว่า surge in demand ใช่ไหมฮะคือคนไม่ได้ใช้ตังค์มานานมี
อั้นมา ใช่ไหมครับ
up demand มีอั้นมาใช่ไหมฮะมันอยู่ดี
ครับ
อั้นมาเนี่ยนะครับก็ทำให้ demand มันขึ้นจริงๆอันที่สองเนี่ยมันก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆใช่ไหมครับก็คือเรื่องของนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการเงินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินแจกเช็คนะฮะเงินช่วยเหลือคนตกงานพิเศษนะฮะแล้วก็นโยบายการเงินที่ต้องเรียกว่าอัดฉีดสภาพคล่องแบบไม่ลืมหูลืมตา คิว อี Infinity มาแล้วใช่ไหมฮะงั้นพวกนี้
ใช่ครับ
ก็ยิ่งสร้างแรงกระตุ้นให้กับตัวเศรษฐกิจเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
อืมใช่เลยครับ
แล้วก็ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ relate กับการเปิดเมืองก็คือว่าพอเมืองเปิดมาเนี่ยมันมีเรื่องของข้อจำกัดในฝั่งของ supply นะฮะหรืออุปทานจริงๆนะคือหลายคนเนี่ยใช้คำว่าเป็นเป็น shortage problem ใช่ไหมหรือการขาดแคลนสินค้าหรือว่าเรื่องของหลายคนอาจจะใช้คำว่า supply constraint นะคือข้อจำกัดในฝั่งในฝั่งของ supply ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราถ้าเราลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่า อย่างในสหรัฐเนี่ยตอนที่เปิดเมืองมาใหม่ๆแล้วเราเห็นเงินเฟ้อพุ่งขึ้นไปแรงๆในเดือนแรกๆเนี่ย ใช่ไหมฮะว่าตัวที่ขึ้นเยอะที่สุดเนี่ยคือราคารถยนต์รถใช้แล้ว เครื่องบินแล้วก็โรงแรมนะฮะซึ่งฟังดูมันก็ไม่เคยจะน่าขึ้นเท่าไหร่ทำไมถึงราคารถยนต์มันถึงจะขึ้นนะฮะส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคนไม่ได้ขับรถมาเป็นปีฮะแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งบอกว่าเมืองเปิดแล้วเนี่ยมันก็บอกว่าอ้าวแล้วจะเอารถที่ไหนใช้ก็ไป
อืม
หาซื้อรถนะปรากฏว่ารถใหม่ก็โรงงานก็ปิดมาเกือบปีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> เลยต้องไปหามือสองมาใช้แทนใช่ไหมครับ
นั่น ก็ต้องไปไล่ซื้อปัญหามือสองใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าราคามันขึ้นแล้วมันก็เลยเป็นที่มาว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่าเงินเฟ้อที่จะขึ้นรอบนี้มันเป็นประเด็นใช้คำว่า transitory
อืมชั่วคราวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ คือมาแค่ชั่วคราวแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปไม่ใช่ persistent inflation คือไม่ใช่เงินเฟ้อที่จะอยู่และค้างเป็นเวลานานใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีนี้ถ้าพูดถึงอย่างนี้แล้วเนี่ยก็กลับไปที่เอ่อทางทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นิดหนึ่งอะนะครับว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดถึงเงินเฟ้อเวลาจะพูดถึงสาเหตุเราก็จะพูดกันถึงด้วยสองสาเหตุหลักๆว่ามันมาจากทางด้าน supply หรือว่า cost push ใช่ไหมครับหรือมาจากทาง demand หรือเรียกว่า demand pull อะนะครับซึ่งที่ดูดูแล้วเนี่ยโอเคตอนแรกๆมันเหมือนอย่างสองข้อแรกที่พี่ชนะบอกมันเหมือนจะเป็นอ่า demand pull ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอหลังๆจนถึงตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยดูจะเป็น supply ซะมากกว่าใช่ไหมที่ทำให้ปัญหาดูจะเรื้อรังดูจะแก้ยากดูจะลุกลามไปหลายๆอุตสาหกรรมมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ demand เนี่ยมันน่าจะเป็น demand surge หรือ demand เร่งตัวขึ้นในระยะสั้นใช่ไหมครับ อย่างถ้าบอกว่าการเปิดเมืองเนี่ยสักพักเดี๋ยวมันก็ต้องเข้าสู่ภาวะปกติคงไม่มีใครซื้อรถเก่าไปเรื่อยๆตลอดเวลาใช่ไหมฮะหรือว่า นโยบายการกระตุ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องค่อยเริ่มเริ่มทยอยจะถอนแล้วนะครับแต่ว่าปัญหาของเงินเฟ้อที่เราคุยกันเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าไอ้ปัญหา
อืมครับ
supply constraint เนี่ยมันจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยนะครับที่บอกว่าเป็น transitory หรือชั่วคราวน่าจะ persistent กว่าที่คาด <laughs> นะครับทีนี้ผมเลยอยากจะชวนคุยสี่ สี่ประเด็นใหญ่ๆที่เป็นประเด็นเอ่อ supply หรือประเด็นต้นทุนอย่างที่เมื่อกี้เอ่อวอว่านะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือประเด็นเรื่องของเอ่อพลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของราคาเรื่องของราคาค่าไฟนะครับตอนนี้เรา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 จะได้ยินข่าวหลายที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากเมืองจีนใช่ไหมครับที่บอกเมืองจีนตอนนี้กำลังไฟฟ้าขาดราคาค่าไฟเนี่ยกำลังจะขึ้นนะครับแล้วก็เอ่อเผลอๆจะต้องแบ่งปันส่วนไฟฟ้าใช้กันนะครับ แล้วก็มานั่งดูว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครไปนั่งดูราคาอย่างเช่นถ่านหินนะครับซึ่งปกติเนี่ยเป็นต้องใช้ว่าเป็นเชื้อเพลิงที่คนเขาเลิกใช้กันหมดแล้วใช่ไหมเพราะว่าคนเป็นห่วงเรื่องโลกร้อนเรื่องเอ่อ climate change เนี่ย
มลพิษเรื่องที่มันปล่อยออกมาจากการเผาใช่ไหมแต่ว่ามันเออก็อาจจะ tempting หรือว่าบางประเทศที่อาจจะอยากใช้อยู่เพราะว่าจริงๆมันถูกใช่ไหมฮะถ้าเทียบกับพลังงานประเภทอื่น
ใช่เลยครับแต่ว่าประเด็นปัญหามันคือประเด็นเมื่อกี้เลยครับว่าทุกคนเนี่ยพยายามจะจะเลิกใช้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอพอทุกคนรู้ว่าเอ่อพยายามที่จะ เลิกใช้ถ่านหินเนี่ยนะครับการลงทุนใหม่ๆในเหมืองถ่านหินเนี่ยมันก็ไม่มีถูกไหมครับเพราะว่าสมมติผมเป็นเจ้าของเหมืองเนี่ยเพราะผมรู้ว่าในอีกสิบ สิบห้าปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเลิกใช้กันหมดแล้วนะครับก็คงไม่มีใครกำลังขยายกำลังการผลิตเผลอๆจะทยอยปิดเหมืองลงด้วยใช่ไหมครับ
อืมใช่
แต่ประเด็นปัญหามันคือลามมาในธีมเดียวกันนะครับพอมันมี demand surge ใช่ไหมครับมันมีการเร่งตัวขึ้นของการความต้องการในการใช้พลังงานเช่นไอการผลิตโรงงานเริ่มกลับมาเนี่ย นะ แรงงานพวกความการผลิตเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างเพียงพอนะครับคนหันไปหันมาก็บอกว่างั้นก็ต้องใช้ถ่านหินอยู่ดีในการเร่งผลิตไฟฟ้าปรากฏว่าพอจะไปเพิ่มกำลังการผลิตในการผลิตถ่านหินปรากฏว่าเหมืองปิดไปหมดแล้ว
อืม
<laughs> ให้ทำไง ใช่ไหมฮะเราเลยเห็นนะครับราคาถ่านหินซึ่งปกติเนี่ยมันน้อยถูกกว่าแบบห้าสิบเหรียญต่อต่อตันเนี่ยนะครับ ตอนนี้ขึ้นไปเกือบเกือบสามร้อยเลยนะครับสองขึ้นไป surge ขึ้นไปสองร้อยห้าสิบเหรียญต่อตัน นะครับ
โอ้
แล้วก็ไปกลายเป็นปัญหาอีกอย่างเช่นในจีนเนี่ยนะครับเขาก็ทะเลาะกับออสเตรเลียมาเป็นเวลานานใช่ไหมฮะทะเลาะเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเนี่ยแล้วก็ออสเตรเลียซึ่งเป็นคน supply ถ่านหินให้จีนสมัยก่อนเนี่ยก็งอนนะฮะก็ไม่ส่งถ่านหินให้จีนจีนก็ไม่ซื้อถ่านหินจากออสเตรเลียพอมาวันเนี้ยเอ่อพอการผลิตถ่านหินในในในจีนเนี่ยมันมีไม่เพียงพอ ตอนนี้ก็ต้องไป เอ่อพยายามที่จะไปซื้อ ก็ต้องกลับไปประสานความสัมพันธ์กันใหม่หรือจะ นำเข้าถ่านหินเยอะๆเพื่อจะไปใช้ support การขาดแคลนที่ต้องใช้ปริมาณมหาศาลในจีนเนี่ยมันก็ไม่ทันใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าใครมีถ่านหินวันนี้เลยทุกคนเลยไล่ซื้อกันไปหมดใช่ไหมครับแต่ประเด็นถามว่าประเด็นนี้มันชั่วคราวไหมมันก็คงชั่วคราวแหละใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาสักพักในการไปเปิดเหมืองถ่านหินใหม่หรือว่าส่งเอ่อเอ่อถ่านหินที่มีในอินโดนีเซียหรือออสเตรเลียไปหาที่ที่ต้องการอย่างเช่นในเมืองจีนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้พอขึ้นเนี่ยนะครับราคาถ่านหินขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เมืองจีนที่เดียวละนะครับในอินเดียเองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาขาดแคลนถ่านหินนะครับเพราะว่ากันว่า supply ปกติเนี่ยแต่ละโรงงานไฟฟ้าเนี่ยต้องมีอยู่สักสองสัปดาห์เนี่ยของเอ่อ supply ที่มีใช่ไหม reserve วันนี้เหลืออยู่ สามสี่ วันนั่นเองนะครับแล้วก็ราคาก็แพงด้วยนะครับก็นั่นก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็อาจจะเห็นในหลายๆประเทศเนี่ยเริ่มจะขาดแคลนพลังงานไฟฟ้านะครับพอพูดถึงพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็ลากขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครดูข่าวเนี่ยก็จะเห็นแม้กระทั่งประเทศในยุโรปนะครับตอนนี้ก็จะเจอปัญหาวิกฤตไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่คนละประเด็นกันคือในจีนและอินเดียเนี่ยใช้ถ่านหินกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าในยุโรปเนี่ยใช้แก๊สนะครับแต่พอราคาพลังงานมันขึ้นราคาน้ำมันขึ้นถ่านหินขึ้นเนี่ย
อืม
ตัว แอล เอ็น จี เนี่ยก็ขึ้นไปด้วยใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นเลยว่าเอ่อ แอล เอ็น จี ปกติมันไม่ได้ส่งกันง่ายๆนะครับในยุโรปเนี่ยก็ใช้ท่อแก๊สนะครับส่งมาจากรัสเซียนะครับซึ่งก็มีปัญหาว่าท่อแก๊สไม่พอหรือว่ารัสเซียปั่นราคาอะไรพวกนี้นะครับในยุโรปเองก็เริ่มมีปัญหาว่าราคาต้นทุนการผลิตพลังงานเนี่ยก็สูงขึ้นเหมือนกันนะครับเลยกลายเป็นปัญหาวิกฤตพลังงานในหลายๆที่เลยนะฮะซึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่นึกว่ามันจะเกิดนะครับ หลายอย่างเนี่ยมันก็อย่างที่ว่านะครับทุกคนเชื่อแหละว่ามันเป็นปัญหาชั่วคราวเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ส่งกันได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเอ่อจะให้ไปเพิ่มกำลังการผลิตเร็วๆเนี่ยนะพอราคามันขึ้นเนี่ยจริงๆการผลิตมันน่าจะกลับมาแต่ว่าด้วยความที่ทุกคนก็รู้ว่ามันมีประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยู่ใช่ไหมครับจะให้ไปลงทุนในเหมืองถ่านหินใหม่โดยที่รู้ว่าเดี๋ยวก็วันหลังจะมี carbon tax มีอะไรโผล่เข้ามาเนี่ยการลงทุนใหม่ๆมันก็อาจจะยังไม่เกิดใช่ไหมครับงั้นตัวนี้มันก็จะค้างเป็นปัญหาอยู่สักระยะหนึ่งแล้วนี่ยังไม่ใช่
ค่อน
peak ของความต้องการพลังงานเลยนะครับเพราะนี้ยังไม่เข้าฤดูหนาวเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเข้าฤดูหนาวเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับงั้นประเด็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานซึ่งเราก็เชื่อว่าน่าจะชั่วคราวแหละแต่ว่า ด้วยปัญหาโครงสร้างต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ อยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
อาจจะต้องมองเป็นราย quarter ซะมากกว่าที่จะ solve ได้ในช่วงเวลาสั้นๆใช่ไหมครับโอเคครับอันนั้นประเด็นที่หนึ่งครับ
ใช่ครับ ประเด็นที่สองนะครับซึ่งอันนี้ก็จริงๆเราก็เห็นมาสักพักแล้วนะครับก็คือปัญหาเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ราคาขนส่งทางเรือนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดู shipping freight นะครับหรือค่าระวางเรือเนี่ยมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่แค่ราคาขึ้นอย่างเดียวนะครับของก็ไม่มีด้วยนะครับก็คือตู้คอนเทนเนอร์ก็ขาดด้วยนะครับซึ่งถ้าไปไล่ดูเนี่ยนะครับมันก็เป็นสาเหตุแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้วอถามนะครับว่ามันเป็น supply หรือ demand เนี่ยมันกลายเป็นต้นทุนทาง supply ที่มันเพิ่มขึ้นในแง่ของต้นทุนจริงๆนะครับ ถามว่ามันมาจากไหนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็มาจากโควิดเนี่ยแหละฮะว่า พอเกิดเกิดโควิดเนี่ยนะครับแล้วเราบอกให้ทุกคนทำงานอยู่บ้านเนี่ยนะครับกลายเป็นว่า port หรือท่าเรือหลายๆที่นะครับในยุโรปในสหรัฐเนี่ยนะครับปิดไปสักพักหนึ่งเลย นะครับพอปิดไปเนี่ยนะครับแต่มันอาจจะมีตู้คอนเทนเนอร์หรือเรือหรืออะไรเนี่ยนะครับไปค้างอยู่ที่ port เนี่ยนานพอสมควรเขาเคลียร์ไม่ทันนะฮะพอเคลียร์ไม่ทันเนี่ยพอการค้าโลกมันเริ่มกลับมาเศรษฐกิจโลกเริ่มเปิดนะฮะการผลิตในฝั่งของเอเชียจีนทาง supply chain ฝั่งเราถ้าเราดูเนี่ยการส่งออกเราเพิ่มขึ้นที สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับความต้องการที่จะส่งสินค้าไปกลับไปหายุโรปฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีมากขึ้นนะครับแต่บังเอิญปัญหาคือว่าตู้คอนเทนเนอร์หลายอันเนี่ยมันค้างอยู่ในฝั่งอเมริกาเพราะว่า process กันไม่ทันนะครับทางนี้ผลิตของเสร็จแล้วนะครับแต่หาตู้ใส่ไม่ได้ นะฮะ
อืม
ลามกันมาเป็นปัญหาหมดเลยว่าการส่งออกไทยเนี่ยนะครับผู้ส่งออกผู้ผลิตหลายคนเนี่ยก็บ่นเหมือนกันว่าอยากจะส่งออกแต่ตู้ก็ไม่พอเพราะว่ามันวนกลับมาไม่ทันใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งในช่วงที่ เมืองจีนมีโควิดเนี่ยนะครับเราได้ยินข่าวเลยว่า port บาง port ท่าเรือบางแห่งเนี่ยต้องปิดไปปิดไปทีสองสัปดาห์เนี่ยนะก็มีทั้งเรือทั้งตู้เนี่ยมีปัญหาอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ในช่วงที่การค้าโลกตกต่ำเนี่ยเราก็ได้ยินเหมือนกันว่ามันมี consolidation ในในในผู้ดำเนิน การเดินเรือเหมือนกันก็ที่ทำให้เรื่องของราคาเนี่ยมันมันปรับเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนะครับนั้นพอราคาขนส่งเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันเพิ่มต้นทุนทุกอย่างฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เมื่อก่อนนี้เราบอกว่า globalization เกิดขึ้นเพราะต้นทุนการขนส่งมันถูกลงในช่วงนี้เราเริ่มเห็นต
อื้ม
นทุนการขนส่งมันมันสูงขึ้นใช่ไหมก็ทำให้ต้นทุนสินค้าต่างๆเนี่ยมันก็แพงขึ้นในเกือบทุกที่ก็ต้องใช้เวลากว่าจะเคลียร์กว่าจะอะไรกันนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คงต้องมอนิเตอร์หลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าระวางเรือนะครับหรือมันมีตัวที่มอนิเตอร์อย่างเช่นมันมีจำนวนวันที่ส่งสินค้าจากจากจีนไปยุโรปอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งตัวเลขพวกนี้มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับในช่วงที่มันมีปัญหาก็หวังว่าก็คงต้องมอนิเตอร์กันว่ามันจะนานแค่ไหนแต่เราก็เชื่อเหมือนกันว่าก็คงใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ
ครับไปละสองอันที่สามคืออะไรครับพี่หนัง
ประเด็นที่สามเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานนะครับ
อ่าแรงงาน
อันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่ามันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเหมือนกันนะครับ อย่างอย่างแม้กระทั่งอย่างในสหรัฐเอง ซึ่งเราบอกว่าโอ้ยังมีคนตกงานอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ อัตราการว่างงานเนี่ยอยู่แถวๆ ห้าหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ก่อนเกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ สามสี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง แสดงว่าการจ้างงานเนี่ยมันยังไม่กลับไปที่เดิมนะครับ แต่พอเราไปดูตัวเลขจริงๆเนี่ยปรากฏว่ามี job opening เนี่ยนะครับ สิบเอ็ด ล้านตำแหน่ง มีคนหางานอยู่แค่ สิบ ล้านคน แสดงว่าสถานการณ์เนี้ย เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้น มีคนอยากจะจ้างนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเจอปัญหาว่ามี mismatch ในเรื่องของทักษะใช่ไหมครับ อย่างเช่น ถ้าใครเนี่ยถูก lay off มาตอนช่วงโควิดจากโรงงานอุตสาหกรรม แต่ตอนนี้ร้านกาแฟเริ่มเปิด แต่ว่าทำกาแฟไม่เป็น
หยุดไปหนึ่งปีใช่ไหมครับ
หยุดไปหนึ่งปีใช่ไหมกลายเป็นว่าความต้องการมีอยู่ แต่ว่า skill ของแรงงานเนี่ยมันยังไม่สามารถปรับได้ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการปรับทักษะในการค้นหากันใช่ไหมฮะกว่าจะเจอ ซึ่งแต่ว่าปัญหามันคือว่า พอมันเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะครับคือแรงงานมีมีคนอยากทำงาน มีคนอยากจ้างงานด้วยเยอะกว่าด้วย แต่หากันไม่เจอหรือว่าหาหาไม่ได้เนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือค่าจ้างแรงงานต้องปรับสูงขึ้นถูกไหมครับเพราะว่าคนที่อยากจะจ้างโอ้อยากจ้างเต็มที่เลย แต่คน skill ไม่มีก็จะต้องเริ่มมีการดึงตัวกันแย่งตัวกันซื้อตัวกันใช่ไหมครับวันนี้เราก็จะได้ยินในหลายอุตสาหกรรมอย่างในสหรัฐเป็นเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็ต้องเริ่มปรับเอ่อ minimum wage ค่าจ้างขั้นต่ำที่จ้างและนะครับ หรือว่าต้องหา signing bonus หาอะไรมาให้กันนะครับ แล้วมันก็มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ในอังกฤษบอกว่าขาดแคลนคนขับรถบรรทุก <laughs> นะฮะ ส่วนหนึ่งก็เพราะเรื่องของ Brexit นะครับ ไม่สามารถปล่อยให้มีแรงงานจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยขับรถบรรทุกได้ พอไม่มีใครขับรถบรรทุกเนี่ยวันนี้ลามไปถึงว่าไม่มีน้ำมันไปส่งตามปั๊มนะครับ ราคาน้ำมัน
โอ้โห
แล้วก็ ปริมาณน้ำมันเนี่ยขาดแคลนในอังกฤษเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับไม่น่าเชื่อ
อ่า นั่นก็คือประเด็นที่สามคือเรื่องของแรงงาน ประเด็นที่สี่เหมือนกันนะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่แล้วก็เป็นประเด็นสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือปัญหาพวกเอ่อชิปคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ พวกเอ่อเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับผมคิดว่าเอ่อหลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ว่าจะดูเอ่อเอ่อสินเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าตั้งแต่คอมพิวเตอร์หน้าจอเอ่อพัดลมตู้เย็น <laughs> ทีวีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับรวมไปถึงรถยนต์เนี่ยนะครับ มันใช้ชิปจำนวนมากเลยนะครับ แต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเกิดสองอย่างหนึ่งก็คือมันเกิดทำให้มีความต้องการในการใช้สินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับอันนี้เราดูที่บ้านเราตอนนี้เราอาจจะมี device เพิ่มไม่รู้กี่ชิ้นนะฮะ
Work from home น่าจะได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะฮะ
อันนี้เพิ่มสองอย่างครับ เก้าอี้กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่ง
ใช่
เอ่อนอกจาก demand มันจะเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่า supply เนี่ยมันค่อนข้างจำกัดใช่ไหมครับเราเห็นข่าวอย่างเช่นเอ่อพอมีโควิดในเวียดนามหรือโควิดในมาเลเซีย ซึ่งเป็นหนึ่งใน supply chain ของการผลิตชิปเนี่ยนะครับก็ทำให้โรงงานเนี่ยปิดไปนะครับก็ทำให้ตัว supply chain ซึ่งต้องยอมรับว่ามันมันถูกแพร่กระจายไปในภูมิภาคแล้วก็ในโลกเนี่ยมหาศาลเลยนะครับแล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตใหม่ๆเนี่ยนะครับเอ่อบอกว่าญี่ปุ่นใช้คำว่า just in time inventory ใช่ไหมคือการเก็บสินค้าคงคลังให้น้อยที่สุดนะฮะงั้นพอขาดอะไรไปนิดชิ้นเดียวเนี่ยนะครับแล้วมันไม่สามารถกลับมาได้เนี่ยทำให้สายพานการผลิตเนี่ยทั้งทั้งเส้นเนี่ยนะครับมันได้รับผลกระทบหมดเลย
ชะงักไปเลยใช่ครับอืม
นะฮะ แล้ววันนี้เราจะได้ยินเอ่ออย่างข่าวอย่างเช่นโรงงานโตโยต้าในหลายประเทศรวมถึงเมืองไทยด้วยเนี่ยนะครับบางส่วนยังปิดอยู่เลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถหาเอ่อเอ่อชิปมาใช้ได้อย่างเพียงพอนะครับหรือหลายๆคนได้ยินข่าวนะครับโรงงานสายไฟในเมืองไทยเนี่ยปิดไปสองอาทิตย์นะครับโรงงานรถยนต์ในเมืองไทยปิดเลยนะครับเพราะไม่มีสายไฟมามามาผลิตรถนะครับงั้นตอนนี้เราก็จะได้ยินข่าวพวกนี้นะครับแล้วทำให้ สายพานการผลิตสินค้าหลายๆชนิดเนี่ยมันขาดแคลนรวมถึงตั้งแต่รถยนต์ยันยันไปถึงตู้เย็นเลยฮะ นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ก็ก็กลายเป็นเอ่อ supply constraint นะครับหรือข้อจำกัดทาง supply ที่อาจจะทำให้เกิดภาวะสินค้าขาดแคลนแล้วก็ราคาปรับขึ้นได้เหมือนกันก็เป็นต้นเป็นต้นต้นสาเหตุอันนึงที่ทำให้อย่างเมื่อกี้ว่านะครับว่าสาเหตุของราคาสินค้าเพิ่มขึ้นหรือเงินเฟ้อเนี่ยนะครับที่มาจากด้านต้นทุนนะครับ
ก็ดูจากสี่ข้อที่ได้คุยกันมานะครับ ก็จะเห็นว่าโควิดทีแรกดูเหมือนจะ disrupt แค่ด้าน demand นะครับ คือเป็น demand shock ทำให้คนจับจ่ายใช้สอยน้อยลง แต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันยืดเยื้อก็ทำให้กระทบด้าน supply ด้วย แล้วก็ทำให้เกิดภาวะที่เรากังวลกันอยู่ว่าจะทำให้ demand หดและมีเงินเฟ้อใช่ไหมครับ คือ stagflation นะครับ ทีนี้เนี่ยทุกคนก็จะจับตามองธนาคารกลางแล้วใช่ไหมครับ ในฐานะผู้ดำเนินนโยบายการเงิน เพื่อควบคุมเสถียรภาพด้านราคา ว่าต่อไปเนี่ยเขาจะมี action อะไรบ้างในการมาจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับ และ action เหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนในระยะถัดไปยังไงบ้างครับ
ครับได้ครับก็จริงๆอันนี้เป็น key สำคัญเลยนะครับแล้วก็อย่างที่คุยกันนะครับว่า stagflation หรือ slowflation เนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นสองเรื่องใหญ่ๆนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นกับตัวธุรกิจเองใช่ไหมครับเพราะว่าคำว่า stagflation หรือ slowflation เนี่ยมันก็คือแปลว่าพอมันมีราคาสินค้าปรับสูงขึ้นนะครับต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะครับแต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะไม่สามารถส่งผ่านต้นทุนที่สูงขึ้นไปหาผู้บริโภคได้เพราะเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีขนาดนั้นใช่ไหมฮะงั้นก็จะกลายเป็นว่าเอ่อ margin นะครับหรือว่าส่วนต่างกำไรของบริษัทเนี่ยมันอาจจะได้รับผลกระทบนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราดูเนี่ยถ้าใครที่ใช้ต้นทุนพวกสินค้าที่มันแพงขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าโรงงานที่ต้องใช้น้ำมันต้องใช้ถ่านหินต้องใช้แก๊สธรรมชาติเนี่ยช่วงนี้ถ้าไม่สามารถส่งผ่านราคา ไปหาผู้บริโภคได้นะครับหรือว่ามีราคาเนี่ยถูกจำกัดไว้ด้วยเช่นมีการควบคุมราคาเนี่ยนะครับ ไอตัวส่วนต่างของกำไรเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นแรกเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยผมว่าก็ต้องก็ต้องจับตาดูแล้วก็ระวังนะรวมถึงนักลงทุนเนี่ยนะครับก็ต้องดูประเด็นนี้เป็นสำคัญเลยนะครับว่าพอ เราเกิดเงินเฟ้อที่เกิดจากต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยนะครับบริษัทประเภทไหนนะครับที่สามารถที่จะส่งผ่านต้นทุนที่แพงขึ้นไปได้นะครับไปหาผู้บริโภคนะครับหรือหรือผู้ผู้ซื้อรายต่อไปนะครับงั้นใครที่อยู่ต้นน้ำก็อาจจะสบายนิดนึงใครอยู่ปลายน้ำลงมานะครับแล้วรับต้นทุนแพงๆไปจะส่งผ่านต่อไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยคือมันทำให้ธนาคารกลางเนี่ยนะครับเหนื่อยเลยนะครับเพราะอย่างที่อย่างที่คุยกันนะครับปกติถ้าปกติเนี่ยคือเศรษฐกิจดีเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจแย่เงินเฟ้อต่ำนะงั้นธนาคารกลางก็จะมาเร่งหรือมาเหยียบเบรกกับเศรษฐกิจนะครับโดยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแต่พอเกิดภาวะที่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีขนาดนั้นนะครับแต่เงินเฟ้อสูงเนี่ยนะครับก็ต้องคิดหนักแล้วฮะว่าจะทำไงนะครับเพราะถ้าเกิดรีบขึ้นดอกเบี้ยไปหน่อยนะครับมันอาจจะไปทำให้เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวหนักจนเกินไปนะครับแล้วอาจจะทำให้เกิด recession นะครับ <laughs> ในที่สุดนะครับงั้นก็ต้องเอ่อมีใช้ว่า trade off ใช่ไหมครับหรือหรือการเลือกใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ key challenge นะครับของธนาคารกลางเนี่ยก็คืออย่างที่ว่านะครับเข้ามาเร็วเกินไปนะครับมาคิวเรื่องของ recovery ทำให้การ recovery เนี่ยการฟื้นตัวเศรษฐกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้นะครับแต่ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับปล่อยให้เงินเฟ้อสูงไปนานๆเนี่ยนะครับมันจะอาจจะเกิดสถานการณ์คล้ายๆหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับที่พอเงินเฟ้อสูงเป็นเวลานานเนี่ยการคาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันจะสูงไปเรื่อยๆนะครับงั้นไอการตั้งราคาสินค้านะครับหรือการตั้งค่าจ้างเนี่ยนะครับอย่างเช่นสมมุติถ้าผมคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นการชั่วคราวเดี๋ยวมันจะกลับมาอยู่โตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เวลาผม negotiate ค่าจ้างแรงงานเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ขอแรงงานค่าค่าจ้างแรงงานขึ้นสูงมากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเงินเฟ้อมันจะขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วค้างอย่างนั้นเป็นเวลานานเนี่ยนะครับผมก็อาจจะขอเงินเดือนขึ้นเยอะหน่อยนะครับพอเงินเดือนขึ้นเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิต สินค้าเนี่ยสูงขึ้นไปอีกนะนั้นบริษัทก็ต้องตั้งราคาให้สูงขึ้นไปอีกมันยิ่งทำให้ เรื่องของ เขาใช้คำว่า wage price spiral ใช่ไหมคือคือวงจรที่จากราคาสูงทำให้ค่าจ้างแรงงานสูงต้นทุนการผลิตสูงราคาสูงต่ออะไรเงี้ยจะกลายมาเป็นประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายธนาคารกลางเนี่ยก็คือทำยังไงให้ไม่มีการกระตุ้นหนักเกินไปแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องออกมาปรามปรามนะครับไม่ทำให้ เงินเฟ้อที่สูงเนี่ยนะครับเข้าไปหา การคาดการณ์เงินเฟ้อที่สูงไปด้วยซึ่งอันนี้เป็นเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับงั้นสิ่งที่เราควรจะมอนิเตอร์เนี่ยนะครับก็คือต้องดูว่าธนาคารกลางแต่ละที่เนี่ยนะครับมองยังไงนะครับในประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับซึ่งสุดท้ายกลับไปเนี่ยผมคิดว่าธนาคารกลางก็คงต้องดู development ในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเองนะครับ development ในเรื่องของค่าจ้างแรงงานนะครับค่าเช่าบ้านอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะบอกถึง underlying price pressure หรือว่าการ กดดันเรื่องของราคานะครับรวมไปถึงที่สำคัญก็คือการคาดการณ์เงินเฟ้อครับว่าถ้าเกิดการคาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงแล้วมันไม่ลงง่ายๆสักทีเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ธนาคารกลางเนี่ยคงจะต้องถอนการกระตุ้นและเผลอๆจะต้องเริ่มแตะเบรกในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ
อืมครับแล้วเราก็จะเห็นธนาคารกลางบางที่นะครับเช่นในตลาดเกิดใหม่เนี่ยเริ่มปรับดอกเบี้ยขึ้นกันแล้วนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะคุมเงินเฟ้อไม่อยู่เพราะว่าอาจจะมาเร็วและแรงกว่าที่คาดไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่เลยครับวันนี้เราเห็นอย่างบราซิลนี่ขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับทางเม็กซิโกโคลัมเบียนะครับทางประเทศในยุโรปตะวันออกก็จะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยกันแล้วนะครับวันนี้เราเห็นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างน้อยเนี่ยสามประเทศนะครับที่ที่ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับเกาหลีเป็นประเทศแรกนะครับอยู่ใน โอ อี ซี ดี นะครับเอ่อเอ่อนอร์เวย์เป็นประเทศที่สองนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนิวซีแลนด์ขึ้นไปแล้วนะครับนั่นแสดงว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็นแล้วถึงแม้ว่าเขารู้แหละว่าเศรษฐกิจเขาไม่ได้ยังเจอปัญหาโควิดอะไรกันอยู่เนี่ยแต่ด้วยเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยก็จะไปบีบบังคับให้ธนาคารกลางเนี่ยต้องเริ่มออกมาแตะเบรกแล้วเหมือนกันงั้นตอนนี้สปอตไลท์ทุกอย่างเนี่ยส่องไปที่ Federal Reserve กับกับธนาคารกลางยุโรปใช่ไหมว่า ด้วยเงินเฟ้อที่สูงขึ้นเนี่ยเขาจะเขาเขาจะทำยังไงกัน
งั้นแสดงว่าท่าทีของเฟดที่จะผ่อนคลายน้อยลงเนี่ยน่าจะส่งผลให้ asset price ต่างๆที่เคยได้รับอานิสงส์จากการกระตุ้นอย่างมหาศาลของเฟดในช่วงที่ผ่านมาครับและ perform ดีมากเนี่ยเทรนด์พวกนี้อาจจะชะลอลงหรือเปลี่ยนทิศไปก็ได้ใช่ไหมครับในระยะหลังจากนี้
ใช่เลยครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ asset price หลายๆตัวเนี่ยขึ้นไปอยู่ใน valuation ที่ที่สูงมากใช่ไหมครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มีสภาพคล่องเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำนะครับ แต่หลังจากเนี้ยนะครับถ้าเฟดเริ่มต้องถอนการกระตุ้นนะครับ ซึ่งมุมมองเราเนี่ยก็คือคิดว่าเฟดก็คงจะเริ่มประกาศลดการทำ คิว อี นะครับ ทุกวันนี้ยังซื้ออยู่เลยนะครับ เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเหรียญใช่ไหมฮะเราเชื่อว่าในเดือนพฤศจิกาปีนี้นะครับจะเริ่มทยอยลดลงแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเสร็จแถวๆช่วง กลางปีหน้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะเริ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นช่วง ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับ นั่นคือนั่นคือมุมมองเรานะแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยคงจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นแล้วว่าบอนด์ยิลด์สิบปีของสหรัฐเนี่ย เริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เราเชื่อว่าเมื่อเฟดเลิกทำ คิว อี เนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปใกล้เคียงกับการคาดการณ์เงินเฟ้อ ซึ่งวันนี้อยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับงั้นก็อาจจะเห็นดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยค่อยๆขยับขึ้น พอดอกเบี้ยระยะยาวขยับขึ้นเนี่ยมันก็จะไปกดดันทำให้เรื่องของ valuation ของราคาสินทรัพย์เนี่ยมันถูกกดดันเหมือนกัน ก็มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะเห็นพวก asset ที่มี valuation แพงๆนะครับ ถ้าไม่ได้รับการ support จากกำไรที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะได้รับแรงกดดัน แล้วก็มี correction ในพวกนั้นได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วก็ต้องระวังอย่างที่วรเทพว่าเลยครับ ก็คือพวก พวกสินทรัพย์ประเภทพวก fixed income นะครับ สินทรัพย์ประเภทที่มี valuation แพงๆนะครับ สินทรัพย์ที่มันมี duration ยาวๆนะครับ รวมไปถึงพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่คนจะต้องระมัดระวังนะครับ ครับ นั่นก็คือ Macro Talk ของเราในวันนี้นะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MacroTalks คุยประเด็นเศรษฐกิจไม่ตกเทรนด์กับ เค เค พี Research